ปิงเกากลับมาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม และพบกับข่าวหงแดงliverpoolกับปิงเกาได้เป็นประจำนะครับเพื่อนๆ วันนี้มา 5 สิ่งหลังเกม หงแดงผ่านนอริส FA Cup รอบ 5 นะครับ ด้วยประตู 5-2 มาเริ่มสิ่งแรกกันเลยครับเพื่อนๆ ทัวร์นาเมนต์ คำอำลาของเจอร์เก้น klopp ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ จะเรียกว่าเป็น มหกรรมหรือจะเรียกว่าเป็นบทละคร เรื่องสุดท้าย หลังจากที่ klopp ประกาศอำลาลิเวอร์พูลหลังสิ้นฤดูกาลนี้ ก็เริ่มที่เกมนี้ครับ เจอกับนอริชซิตี้เจอกับเพื่อนเก่านะครับ ที่มาเป็นกุนซือของนอริชซิตี้เพื่อนเก่าสมัย เล่นกันที่ไมล์ด้วยกันนะครับ เกมนี้ครับ เริ่มต้นด้วย klopp ทำตัวให้ปกติที่สุดครับเพื่อนๆ ไม่ได้ คิดว่าจะต้องมีดราม่าหรือจะต้องทำตัวพิเศษหลังจากที่ได้ประกาศออกไปแล้วนะครับ แต่มันห้าม ใจ เดอะคอปไม่ไหวแล้วครับ ที่จะต้องแสดงออก เพื่อกล่าวสดุดีให้กับโคตรกุนซือคนนี้ ถึงแม้ว่า klopp จะนิ่ง klopp จะทำตัวปกติแค่ไหน เสียงเพลงกึกก้องในสนาม ฝูงชนกองเชียร์ ตะโกนร้องเพลงเจอร์เก้น klopp ตั้งแต่ต้นจนจบเกม แต่เวลาสะเทือนอารมณ์ของจุดก็มาถึงตอนจบเกมครับเพื่อนๆ klopp เดินไปตบมือขอบคุณแฟนบอลปกติ เสียงดังสนั่นว่า I so glad I so glad ครับ ฉันภูมิใจ ที่มี klopp เป็นผู้จัดการทีม ดังลั่นสนามครับเพื่อนๆ น่าใจหายแทนแฟนๆครับ ผู้จัดการทีมที่มอบความสุขให้กับ เหล่าแฟนบอลหงแดงมาตลอดเกือบ10 ปี จากทีมที่ ไม่มีหัวมีหาง จากทีมที่ เกือบจะล้มละลายด้วยซ้ำแฟนบอล ห่อเหี่ยวเชียร์ไป ลุ้นไปว่าจะไม่แพ้เยอะบ้างบอลยุโรปไม่ได้ไปทุกปีนะเพื่อนๆ สมัยนั้น UCL คืออะไร ไปบ้างไม่ไปบ้างนะครับ จนมาเจอ klopp character ของเขา ความเป็นเขา ความเป็น the normal one ของเขา เปลี่ยนสโมสรแห่งนี้ จากจุดที่ไม่คาดคิดว่าจะขึ้นมาได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ร่วมกันสดุดีเจอกัน klopp จนกว่าจะถึงนัดอำลา และหลังจากนั้นตลอดไปครับ I'm so glad เพื่อนๆ มาสู่ประเด็นที่2ครับเพื่อนๆ2ดาวเตะมนุษย์ยูจาก Academy ครับแมคคอนเนลและคอนอร์แบดลีย์ ได้ลงเป็นตัวจริงครับเพื่อนๆสำหรับแมคคอนเนล เกมก่อนหน้านั้นแมคคอนเนลลงมาเป็นตัวสำรองรวมๆกันแล้วไม่ถึง15นาทีด้วยซ้ำครับ แต่เกมนี้เขาได้เริ่ม เป็นตัวจริงและแค่ครึ่งชั่วโมงครับ เขาส่งบอล ตักไปให้เคอร์ติสโจนหม่งเป็น assist แรกในชีวิตของเขาด้วยซ้ำแมคคอนเนลทำได้ครับนิ่งเกินวัยครับเพื่อนๆรวมถึงคอนเนอร์แบดลี่มาตรฐาน เล่นในพรีเมียร์ลีกได้เลยครับ ผมดูคอนเนอร์แบดลี่แล้วผม การันตีเขาเล่นเป็น backup ให้เทนได้แน่นอน ถ้าเทนยังเล่นกองกลางอยู่นะครับเพื่อนๆลูกที่2เขาตัดบอล เองทำชิ่งเองแล้ว assist เองให้ดาวิน นูนเยสยิงขึ้นนำเป็นประตู2-1 klopp ยังออกมาบอกหลังเกมเลยว่า2คนนี้สุดยอด2คนนี้ใช้คำว่า klopp บอกว่าสุดยอดเลยนะครับ มีการพัฒนาการวิ่งมีรากฐานที่ klopp วางไว้ สเต็ปการวิ่งระบบที่ klopp วางไว้ มากมายครับ2คนนี้เรียนรู้ได้และ ทำตามระบบของ klopp ได้อย่าง ไม่มีไร้รอยต่อกับรุ่นพี่เลยครับเพื่อนๆประเด็นที่3ครับเพื่อนๆล็อบโบกลับมาแล้วครับ ล็อบโบเจ็บไปตั้งแต่ตุลาครับทั้งๆที่ยังทำฟอร์มตอนนั้นนี่ถือว่าเล่นได้ดีเลยทีเดียว ก็เจ็บไป ไหล่ จากทีมชาติ คอสตาซิมิคาร์ ก็ลงมาแทนทำหน้าที่ได้ดีครับ ก่อนที่จะเจ็บไปอีกทีหนึ่ง เจ็บไป2แล้วเพื่อนๆมาถึง เปาโลโจโกเมสแล้วตอนนี้ก็ กลับเล่นได้เยี่ยมด้วย เล่นแทนในตำแหน่งแบ็กซ้าย ล็อบโบรอโอกาสครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งล็อบโบลงมาแทนโจ ในนาทีที่ ประมาณนาที15 55 ลงไปก็โชว์เครื่องหมายกลางขาให้kloppดูเลยครับ การวิ่งแบบ overlapping running ครับแลบขึ้นไป แลบซ้ายแล้วตักเข้ามา การโยนอาจจะยังไม่ได้เข้าจุดแต่สเต็ปการวิ่งของเขานี่เฉพาะตัวมากๆ overlapping running แล้วก็มีเพื่อนๆคนอื่นที่หายเจ็บกลับมาครับโดมินิกโซบอสไลน์ด้วย แล้วก็ลงมาพร้อมกับเวอร์จิลฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์ก็ลงตามมา ติดๆกัน คือทั้งเทรนต์และโซบอสไลน์เนี่ยเจ็บเล็กน้อยนะครับเจ็บมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม แต่ว่าก็เป็น สัญญาณที่ดีครับที่ล็อบโบกลับมาโซบอสไลน์กลับมาเทรนต์กลับมา ใน เกมโหดที่สำหรับอาทิตย์นี้ที่จะเจอกับทั้งเชลซีและบุกไปเยือนอาร์เซนอล ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ ที่ลิเวอร์พูลจะมีขุมกำลังให้เลือกใช้ หวังว่า นักเตะทุกคนที่กลับมาจะ กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีได้โดยเร็วนะครับ มาถึงประเด็นที่ 4 กันครับ ที่เราเห็นในเกมนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวเลือกในแดนหน้าสุดครบเครื่องครับ แม้ว่าโมซาร่า จะเจ็บ ที่เอ็นร้อยหวายมาจาก African Cup of Nations แล้วก็มีดราม่าเล็กน้อยนะครับ ที่ทางทีมชาติอียิปต์ก็บอกว่าโมทำไมรีบกลับ โมทำไมไม่อยู่กับเพื่อนนะครับ ทำไมรีบกลับลิเวอร์พูลก็มีดราม่ากันมีเอเจนต์ออกมาแก้ข่าวว่า ไอ้พวกหิวแสงเท่านั้นที่เอาความเจ็บของคนอื่นมาเป็นดราม่าสร้างชื่อเสียงยอดไลค์กับตัวเองนะครับ แล้วมีอับบาสนะครับ ก็ เอเจนต์ของโมเมซาร่า ก็ ถึงแม้จะไม่มีโมครับ ลุยดิอาส เดียโกโจตา ดาวินนูเยส โคดี้กักโป โอ้ เล่นกันได้ ผัดเปลี่ยนหมุนเวียน rotation กันสามตัวหน้าผังเป็นยังไงไม่รู้ครับ ดีอาร์ต กักโป นุนเยส วิ่งสลับกัน โจต้าด้วย แต่โจต้าก็จะไปเน้นที่หน้าเป้าครับหน้าเป้าเป็นหลัก แต่ก็มี rotation กันหมดนะครับ ทีเนี้ย ทุกคนนี่ถืออยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเพื่อนๆ จะไม่ได้มีคนใดคนหนึ่งยิงโดด เด่นขึ้นมาขึ้นแต่ผมว่า แผงกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับ klopp หมุนใช้ได้ klopp หมุนใช้ได้ว่าถ้าใครเหมาะกับแผนแบบไหนครับ มันเหมือนมันเป็นขุมกำลังตัวเลือกในแดนหน้าที่ค่อนข้าง ดีมากๆสำหรับ klopp ในช่วงนี้จริงๆและล่าสุดก็เหมือนจะได้โมกลับมาแล้วด้วยนะครับก็คือ อียิปต์ตกรอบแล้วแพ้จุดโทษ ตอนนี้กลายเป็น5คนแล้วครับเพื่อนๆ klopp มีให้เลือกในมือ แต่ว่าถึงว่าอียิปต์จะตกรอบยังไงโมก็ ไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกม ทั้งเชลซีทั้งอาร์เซนอลที่จะมีขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ ประเด็นที่5ก็คือการจับฉลาก FA Cup ในรอบต่อไปและการเจอเชลซีครับเพื่อนๆ ประเด็นสุดท้ายวันนี้ มีเกร็ด ข้อมูลเพิ่มเติมคือเราจะไปเจอไม่วัตฟอร์ดก็เซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่ง2ทีมเนี้ย ยังเสมอกันอยู่1-1ต้องมี replay แต่สำหรับ FA Cup ก็คือเราวางมันไว้ได้แล้วเราเก็บ FA Cup ไว้แล้วตอนนี้ สิ่งที่กำลังจะกลับมาคือพรีเมียร์ลีก ที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่แข่งที่รักกันเหลือเกินครับเจอกันบ่อยแค่ไหน 0 0 0 0 1 1 0 0 1 1 เสมอกัน ซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงหลังๆนะครับ ทำไม เราต้องเอาชนะเชลซีในบ้านและเป็นเกมที่สำคัญขนาดนั้นครับเพื่อนๆโมเมนตัมทั้งหมด ถ้าผ่านเชลซีไปได้ กำลังใจเพื่อนๆ แล้วต้องไปชิงกับเชลซีลีกคัพอีก แล้ว ซิตี้จี้แค่2แต้ม ถ้าเจอทีมใหญ่แล้วเราผ่านได้เรา3แต้มได้ไปเจออาร์เซนอลเรามีกำลังใจความมั่นใจ จากฝูง ต้องสู้ปีนี้ต้องสู้ เพื่อ klopp เพื่อแฟนๆ liverpool ทุกคนผมเชื่อว่า ถ้าฤดูกาลนี้จบลง klopp คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก นักเตะทุกคนแฟนๆทุกคน จะได้ส่ง โค้ชผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของสโมสร ได้ลงมาจากตำแหน่งแบบเต็มภาคภูมิครับ